ญาตเรียนนะครับ ท่านเก้าท่านที่เป็นผู้แทนในการจุดเทียนแต่ละเล่ม ได้ เบื้องหน้าจะทุกทีครับพร้อมกันทำบริการสำนักงานคดีปกครองนครราชสีมาอธิบดีการสำนักงานคดีแรงงาน อัยการจังหวัดนครราชสีมาผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาการ กองบินหนึ่งศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่
ให้กับคุณย่าโมประจำปี 2560
ค่ะในตอนนี้นะคะ เราทุกคน ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐาน
ขอให้ทุกท่านได้ร่วมกันพนมมือ
ส่วนนะคะในการที่ทำให้งานในครั้งนี้สำเร็จนะคะไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะท่านดร.ยลดาวังสกุลโกศลเทศบาล
นี้จะทำให้เรามีเกราะคุ้มครองตัวเองเราและครอบครัวจะหายจากโรคภัยไข้เจ็บและคุณย่าก็จะคอยคุ้มครองปกปักรักษาคุณย่าเป็นแสงสว่างอยู่กลางเมือง รุ่งเรืองสตรีวีรชนมาโดยตลอดครับ
ระหว่างนี้ ก็จะได้มอบหน้าที่ให้กับทาง ท่านพิธีกร
และในตอนนี้ท่านทุกท่านที่มองไม่เห็นผมจะบรรยายให้ฟัง